อัปเดตคอร์สสดเคมีครูปีโป้แต่บอกไว้ก่อนเลยว่าเต็มเร็วทุกคอร์ส ซึ่งคอร์สที่เราเปิดนะครับมีหลายคอร์สด้วยกันไม่ว่าจะเป็น เค เอ็ม ที ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม แล้วก็ M วิทย์ ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ ที ยู ศูนย์หนึ่ง ไอ เจ ศูนย์หนึ่ง หกคอร์สนี้มีรายละเอียดยังไงบ้างเหมาะสำหรับใครบ้างวันนี้ครูปีโป้จะมาเล่าให้นักเรียนฟัง เค เอ็ม ที ศูนย์หนึ่ง นะครับจะเป็นเนื้อหาเคมีมอต้น พื้นฐานเคมีมอต้นทั้งหมดเราจะเรียนเนื้อหาทุกอย่างของเคมีที่เด็กมอต้นต้องเรียน แล้วก็ท้ายคอร์สของเราจะเป็นการทำโจทย์ท้ายบท และ เค เอ็ม ที ศูนย์สอง เป็นคอร์สต่อสำหรับ เค เอ็ม ที ศูนย์หนึ่ง เป็นการตะลุยโจทย์เคมีมอต้นสำหรับนักเรียนที่จบ เค เอ็ม ที ศูนย์หนึ่ง มาแล้ว หรือว่ามีพื้นฐานมามากพอแล้ว สาม เค เอ็ม ที ศูนย์สาม เค เอ็ม ที ศูนย์สาม จะเป็นเนื้อหาที่เกินหลักสูตร เราเรียกว่า Advanced มอต้นสำหรับนักเรียนที่เตรียมตัวจะสอบแข่งขันไม่ว่าจะเป็นสอวนหรือ ไอ เจ เอส โอ ก็ตาม หรือโรงเรียนไหนก็ตามที่เรียนเกินหลักสูตรกิฟวิทย์อย่างเงี้ยกิฟไซอย่างเงี้ยนักเรียนจะต้องเรียนเนื้อหาที่เกินหลักสูตร เพราะฉะนั้น เค เอ็ม ที ศูนย์สาม เป็นเนื้อหาที่เกินหลักสูตรที่นักเรียนจำเป็นจะต้องเรียน ส่วน ที ยู ศูนย์หนึ่ง เอ็ม วี ศูนย์หนึ่ง จะเป็นการตะลุยโจทย์เฉพาะสนาม ที ยู ศูนย์หนึ่ง นะครับจะเป็นการตะลุยโจทย์ข้อสอบเสมือนจริงของโรงเรียนเตรียมอุดม ที่นักเรียนจะสอบตอนปีหน้า เพราะฉะนั้นถ้าใครจะสอบในสนามนี้จะต้องลง ที ยู ศูนย์หนึ่ง ส่วน เอ็ม วี ศูนย์หนึ่ง จะครอบคลุมถึง สอง สนามด้วยกัน นักเรียนที่ต้องการจะสอบโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์หรือโรงเรียนกำเนิดวิทย์เป็นการตะลุยโจทย์ข้อสอบแนววิเคราะห์ ข้อสอบ unseen ข้อสอบการเขียนอธิบาย ซึ่งนักเรียนจะต้องเรียน เอ็ม วี ศูนย์หนึ่ง ถ้านักเรียนต้องการจะสอบเข้า สอง โรงเรียนดังนี้ และสุดท้าย ไอ เจ เอส โอ หนึ่ง จะเป็นการเรียนเนื้อหาพร้อมตะลุยโจทย์เพื่อสนาม ไอ เจ เอส โอ ยิ่งถ้านักเรียนต้องการสอบเข้าในสนามสอบโรงเรียนดัง ไม่ว่าจะเป็น M วิทย์ K วิทย์ หรือว่าเตรียมอุดม นักเรียนต้องวางแผนดีๆ เพราะว่าการเตรียมตัวเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้านักเรียนได้เตรียมตัวก่อนเพื่อน นักเรียนก็มีโอกาสสอบติดมากกว่าใครนั่นเอง ในปีปีหนึ่งมีคนเรียนกับครูโป้เป็นพันคน เพราะฉะนั้นครูโป้ติวมาเป็น สิบ ปีแล้ว เพราะฉะนั้นนักเรียนมั่นใจได้เลยว่าครูโป้จะทำให้นักเรียนสอบติดในสนามที่ทุกคนต้องการแน่นอน ใครยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นกับวิชาเคมียังไง หรือว่ายังไม่รู้เลยว่าตัวเองจะต้องเรียนข้อไหน สามารถทักมาถามที่แอดมินได้เลย